สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับผมจะมาทำมูนข้าวเหนียวนะครับ อัตราส่วนนะครับ เดี๋ยวดูพร้อมๆกันไปเลยนะครับ ผมจะใช้เป็นข้าวเหนียวครึ่งกิโลนะครับ วิธีแบบผมจะเป็นวิธีเร่งด่วนนะครับ คือสามารถที่ทำทานได้เร็วมาก เราจะเทข้าวเหนียวบน ภาชนะนะครับ แล้วก็ น้ำร้อนนะครับ เทลงไป ผมจะล้างด้วยน้ำร้อนเลย เวลาล้างนะครับ เราก็จะใช้เป็นทัพพีนะครับ คน เพื่อให้ ข้าวเหนียวของเรานะครับ สะอาด คนไปเรื่อยๆนะครับ การทำแบบนี้นะครับ จะทำให้เวลานึ่งข้าวเหนียวเนี่ย ข้าวเหนียวจะนุ่ม นอกจากจะนุ่มแล้วนะครับ ก็ยังไม่บูดง่ายนะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการนึ่งน้อยด้วย เราจะซาวด้วยน้ำร้อนนะครับ แล้วก็เททิ้งสัก 2-3 น้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปนึ่งกันเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ลังทึงนะครับ วางผ้าขาวบางไว้ แล้วก็ข้าวเหนียวลงได้เลยครับ เกลี่ยให้ทั่ว เราจะนึ่งไปนะครับ ประมาณ 40 นาที แต่ พอสัก 20 นาทีก็เดี๋ยวเราจะมาดูข้าวเหนียวกันนะครับ ว่า เราต้องพลิกข้าวเหนียวเพื่อให้ข้าวเหนียวของเรา สุกทั่วถึงกัน ส่วนไฟนี่ก็จะใช้เป็นไฟกลางๆนะครับ ปกติจะใช้เวลาประมาณ 40 นาทีนะครับ แต่ผมใช้น้ำร้อนลวกในการล้างนะครับ ก็จะเร็วขึ้น ก็ประมาณสัก 20 นาทีกว่าๆก็ ข้าวเหนียวก็จะสุกแล้วครับ เดี๋ยวรอสักครู่ ตรงนี้นะครับเราจะทำรูไว้นะครับ ตรงกลางนะครับ แล้วก็เอาผ้าขาวบางเนี่ยมาปิดไว้ แล้วก็ ปิดฝาได้เลยนะครับ ระหว่างรอข้าวเหนียวสุกเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำกะทิกันนะครับ ตอนนี้เราจะมาทำน้ำกะทินะครับ ใช้น้ำเปล่า 1 ถ้วยนะครับ แล้วก็น้ำกะทิ 250 กรัม ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ 150 กรัม ใช้เกลือนะครับ ครึ่งช้อนชา ใส่เกลือไปเลยนะครับ ตั้งไฟกลางๆนะครับ คนให้น้ำกะทิของเรานะครับ ละลายน้ำตาลละลายเข้าด้วยกัน แต่ว่าอย่าให้แตกมันนะครับ เดี๋ยวข้าวเหนียวของเราจะไม่อร่อย คุณผู้ชมครับ กะทิเนี่ยถ้าเดือดขอบๆรอบๆนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ ข้าวเหนียวก็ใกล้สุกแล้วนะครับ แต่เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาปอกมะม่วงรอกันเลยนะครับ เคล็ดลับนะครับ เวลานึ่งข้าวเหนียวนะครับ คุณผู้ชมอย่าเปิดฝาข้าวเหนียวบ่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่สุกนะครับ แล้วก็ไม่นุ่ม โอ้ตอนนี้ข้าวเหนียวของเราก็สุกเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมูนกันเลยนะครับ ใส่กะทิลงไปเลยนะครับ กะทินี้ต้องอุ่นๆเลยนะ อย่าให้เย็นนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้า เราจะให้ตัวข้าวเหนียวนี่ดูดกะทินะครับ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีถึง 30 นาที เอาง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะใช้เป็น ฝาหม้อนะครับ ปิดไว้ อีกประมาณ 20 นาทีกว่าๆ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันครับ ข้าวเหนียวของเรานะครับ ตอนนี้ผมก็มูนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟที่โต๊ะกันเลยนะครับ ผมจะปิดฝาข้าวเหนียวไว้นะครับ ที่มูนสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ระหว่างนี้ผมก็จะ เรียงมะม่วงนะครับ อกร่องเพื่อทานกับข้าวเหนียวมูนของเรา อกร่องนี้จะเข้ากับข้าวเหนียวมูนมากครับ จะมีความหวานเปรี้ยว เสร็จแล้วผมก็จะวาง ข้าวเหนียวมูนของเรานะครับ เสร็จแล้วผมก็จะ ราดน้ำกะทินะครับ หัวกะทิของเรา แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันเลยครับ เดี๋ยวชิมพร้อมๆกันเลยนะครับ ข้าวเหนียวเนี่ยหวานนุ่ม กลมกล่อมกำลังดีเลยครับ เข้ากับมะม่วงที่มีความหวานอมเปรี้ยวมากๆเลย คุณผู้ชมครับ สูตรนี้เคล็ดลับทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเชฟด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมนะครับ ดูสูตรละเอียดใต้คลิปอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม ลาไปก่อน สวัสดีครับ